สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อืมลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้วค่ะ
เอ อมาแล้วลุงมาแล้ว สวัสดีครับ นี่ลุงเพิ่งมาถึงเห็นไหม
มาอะไรมาคะลุง
ลุงได้อึ่งอ่างมา
ดู
วาย
เมื่อกี้ดูดูดูไปตลาดมาเมื่อกี้ดูไปตลาดมาดูดูเห็นตลาดดูเห็นตลาดอ่ะ
หนูคิดถึงลุงไหม โอ้
มันเห็นดูเห็นมันเลย
มันมีอึ่งอ่างเหรอ
ดูเห็นดูเห็นอึ่งอ่างเมื่อกี้ดูเห็นอึ่งอ่างมันอะไร
จ้า
ดูอยากจะจับดูอยากจับอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เพิ่นยังบอกกันเขาซื้อให้ไม่ไม่ให้เจ้าอยู่
นี่ไง
ซื้อเรื่อง
นี่ไงว้าย เห็นไหมน่ารักไง
นี่ตากลัวไหมล่ะลูก
กลัวไหมล่ะน้องเกียวไปไหนล่ะ
น้องเกียวไปเล่นแต่ไม่นก
หืม เอ้าอุ้ยว้ายไม่กลัวแล้วนี่ตาไม่กลัวแล้วนี่เก่งจังเลยน่ารักไหมล่ะ
เอาร้องเพลงอึ่งอ่างมานั่งข้างองค์ก่อน
เอ้าอึงอ่างมานั่งอยู่ข้างโอ่ง
เขาเขาร้องเพลงว่าอะไร
หืมอุ้ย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 อ่าไปล้างมือได้ลูกได้จับแล้วไปล้างมือได้อุ้ยน่ารักไหม
เอ้ย ไม่
เหลือให้ลิตาไม่กลัวพี่โต
แต่ทำไมจับแบบ
เบื่อไม่กลัวแล้ว
กลัวไหมพี่โตน่ะลิตาลิตาดู
ฮะ อะไรนี่ไงเอาเอาให้เอาไหมนี่
อยู่กับลุงเนี่ยอะไรน่ะ ลุงไปไหนมาถามลุงสิ
เฮ้ยเอาเห็นหนึ่งอย่างไม่เอาเงินเลยเหรอเฮ้ย
เอ้า
ลุงไปส่งของฉีมา เอาไว้นะ
เอ
เอา
อ
เอาไปให้ป้าเด้อลูกเด้อไปซื้อนมเด้ออีไอ้เยอะเลยเออเอาไปให้ป้าไปป้าเด้อนี
ขอบคุณค่ะ
่
วันนี้ได้ตังค์แล้วนะคะ
ไปเอาไปดูในบ้าน ลุงจะไปลุงลุงจะไปหล่อลูกหินลูกให้พี่โต้หาดูเนี่ย
ไม่อยากจับ
แล้วก็จับสิหนูก็จับตรงนี้เลยเนี่ยก็จับเลย
เพิ่นว่าอีป้าซื้อไปให้อีลุงฉี่ขึ้นมาอยู่ของผม
เขา ไป
ว้ายนี่ไงเจ้าที่มาใส่แล้วลุงให้เล่น
ไม่
ตัวจะบาทเลย
ไม่จับเลย
สามร้อยห้าสิบครับ
ใครอยู่จิ
กับใครเยอะเอ้ย เออเล่นตรงนี้นะลุงไปหล่อลูกหินก่อนให้ลูกค้าก่อนนะลูกเด้อดูกับป้าเด้อดูเสร็จแล้วไปล้างมือเด้อ
พี่โต
นี่พี่โต้ก็อยู่อยู่นี่
น่ารัก
เดี๋ยวลุงไปหล่อลูกหินก่อน
ใช้รองเท้าใช้ข้างของร้านอะไรผมยืมไปไหนบ้างไหมเนี่ย
นี่ไงไปพี่โต้พาไปจับเร็ว
พี่โตกาจับว่าพี่โตนะ
ตอนนี้ก็จับ
พี่โตกาจับอึงอ่างมาเนาะ
แล้วก็จับแล้วก็เกียวไปไหน
น้องโตเกียวไม่ได้กับแม่นกลูกเดี๋ยวแม่นกก็เอาน้องมา
จะไปหาน้องเกียว
ฮะ
ไปหาน้องเกียว
เหรอไปหาน้องเกียว
จะไปหาน้องเกียว
ไปพี่โตพาไปค่ะพี่โต
พี่ต้องพาไปหาน้องเกียวหน่อย
ใจแล้ว
ห้าร้อยเป็นวะ
หลังจากเรียนกลับจากโซ่ลงสีแล้วพี่น้องนี่ค่ะ ชีวิตประจำวันนะคะลุงเคนทำอะไรคะ คนรอ
รอหินไว้ให้ลูกค้าอีกครับมืออื่นครับ
รอทุกวันค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่มืออื่นเจอกันอุดรนะครับเด้อมืออื่นจะไปจังหวัดอุดรครับสกล
โอเค
ครับมุกดาหารสามจังหวัดครับ ผม
เดี๋ยวพี่น้องส่งสีกลับมากันนี่แหละ
ผู้ใด อยู่ทั้งพุ่นลงสีเป็นหยังผู้ใดอยากให้ลุงเคนสอบใหม่ก็โทษได้เด้อมันเป็นลงสีลุงเคนลุงเคนกับสอบใหม่ก็เก่าครับผม
ช่างอ้ำทำอะไรคะ
ทรงหินครับ
ส่งลูกหินค่ะส่งลูกหิน
ทรงหิน
นี่แหละพี่น้องสัวสีเรนอนบ่ได้ง่ายๆเด้ก็เดือนเดือนเนาะลุง
แม่นครับ
อันเฮ็ดซุมือค่ะพี่น้องส่งลูกหินกับลองหินซุมือแต่ว่าปัจจุบันบ่ได้บ่ได้อัปเดตจักเทื่อไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะตอนนี้ก็จะได้อัปเดตแล้วละบาดนี้สนใจเครื่องสีข้าวนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งสามสองหนึ่งสองสามสี่สี่ด้วยจ้า ตะกี้ปัจจุบันบ่ค่อยมีเวลาได้อัปเดตส่วนนี้ก็สิพยายามอัปเดตซุมื้อเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเรานะคะ
เอฟซีมันอยากเห็นชีวิตเฮา
เออคนเห็นชีวิตห้องห้องกับห้องกับทางเบิ่ง
แล้วเห็นว่าตลาดท่านได้เกิดกันอันนี้นะครับ
อันนี้แหละพี่น้องเฮ็ดมาแต่ละให้เกิดกับเฮ็ดลงสีนี่นะ
มัน
มี
หลานเกิดกันยังก็เลี้ยงหลานพร้อมกับเฮ็ดได้คือเก่า
ทำทุกวันค่ะ สร้างอำกับเฮ็ดจะมาเถาเถาเถาซ่าลงสีแล้ว
เฮ็ดงานเจ้าของได้แล้วก็เลี้ยงหลานได้พร้อมครับ <laughs> มีเวลาให้หลานพร้อม
สร้างต้นกับสร้างอ่ำมีด้วยจ้า เดี๋ยวไปเอาร้านก่อนบานนี้ไปก่อนเผาร้านก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ